ไฮไลท์สรุปผลการแข่งขันศึก RWS วันเสาร์ที่ 26 ตุลาคมมาแล้วครับ จัดแข่งขันที่เวทีมวยราชดำเนินเหมือนเดิมครับแฟนมวยครับ รายงานผลกับผมบีมรีพอร์ตครับ ผลการแข่งขันแต่ละคู่ครับจะเป็นอย่างไรบ้างครับ เดี๋ยวได้รับชมกันในคลิปนี้เลยครับแฟนมวยครับ เดี๋ยวไปเริ่มกันที่คู่แรกเลยครับแฟนมวยครับ เป็นการพบกันระหว่างแสงมณีสุขใดไหนเล่าครับนักชกจากขอนแก่นครับเจอกับชูราชโนวูรอฟครับนักชกจากอาเซอร์ไบจันครับพิกัดน้ำหนัก 140 ปอนด์ครับวันนี้นี่แสงมณีครับ คนแข้งซ้ายมาจากขอนแก่นครับประเคนใส่ชูราชหลายครั้งเลยครับดูครับ ทนได้ทนไปครับแผลไปวางแข้งซ้ายครับนี่เตะซ้ายอีกทีครับโอ้โหหวดแข้งซ้ายแต่ละทีนี่เรียกได้ว่าแขนเริ่มจะตกเตะเสะดูครับพุ่นน่ะยังโบกมือบอกเตะมาโรดท่าท้ายเตี๋ยว นำเข้าไปครับ เรียกได้ว่าวันนี้นี่แสงมณีครับ แข้งซ้ายมาต่อเนื่องมาหนักๆมีเข่าซ้ายด้วยครับ ก็มาสิครับ แต่วันนี้นี่ดูครับสังเกตแขนขวาครับวางแข้งซ้ายอีกทีครับแขนตกเตะเลยครับแม่แกก็ทนเอาเรื่องครับดูครับ โดนเตะโดนหวดขนาดนั้นเนี่ย ยังประคับประคองตัวจนแล้วจนรอดครับจน จะครบ3ยกจนได้ครับดูครับ อึดจริงๆครับทูราชโนวูซอฟนะครับ นักชกจากอาเซอร์ไบจันครับอาเซอร์ไบจันครับก็เรียกได้ว่า เอาตัวรอดจนได้ครับ แข้งซ้ายของแสงมณีครับ เตะฟงโดงฟงโดงพี่น้องเอ้ยบังดูสับศอกซ้ายอีกทีครับ แม่หัวใจสอบผ่านเลยครับนักชกต่างชาติรายนี้ครับ วันนี้นี่แสงมณีก็พยายามเต็มที่เลยครับกะจะเอาน็อกให้ได้ครับ เตะจนเรียกได้ว่านักแข้งโปครับ แกยังมาย่อมแพ้บังดูครับบังดู แม่ ทนจริงๆครับพยายามจะบอกพี่เลี้ยงว่าแขนไขว่เริ่มบ่ไหวแล้วเนี่ยหัวหน้าเฮ้ย อดทนเอาพี่เลี้ยงบอกใกล้สิหมดยกแล้วว่าเถอะไป นี่ครับโอ้สุดยอดจริงๆครับ หัวจิตหัวใจแก สอบผ่านครับ วันนี้แสงมณีก็แข้งซ้ายจัดเหลือเกินครับ ว่างแข้งซ้ายครับโอ้โหแขนหอยตรงเตงวันนี้ เบิ้งครับโอ้สุดจริงครับหัวใจแกสุดยอดจริงๆครับ วันนี้แข้งซ้ายแสงมณีหนักจริงๆครับครบยกไปแล้วครับแขนตกเทเส ยกกับว่าขึ้นโอ้ย มันแขนหักแล้วบ่พี่น้อง สุดท้ายเป็นแสงมณีสุขใดไหนเล่าครับจากขอนแก่นครับเอาชนะคะแนนไป ขาดลอยเลยครับ3เสียงเอกฉันท์ครับสำหรับเจ้าบอลแสงมณีครับลุยกันต่อคู่ที่2ของรายการครับ แบ็คแฮมสอบุญธรรมครับนักชกลูกครึ่งไทยญี่ปุ่นครับกางเกงสีดำครับฝั่งซ้ายครับเจอกับเมอร์ดัสเฮดารีครับนักชกจากอิหร่านครับรุ่นใหญ่ๆยักษ์พิกัด166 ปอนด์ครับวางแข้งขวามานี่ครับ ขยับหมัดขวาโดนครับมีอาการแกว่งไปเหมือนกันครับท่านเมอร์ดัสครับ จะเอาคืนแบบไหนครับใหญ่ๆโดนศอกอีกทีเอา รอดไม่รอดครับวันนี้แบ็คแฮมโยนแข้งขวาครับสุยไปครับโอ้โหมวยใหญ่ๆออกอาวุธแต่ละทีนี่เรียกได้ว่าหวังผลได้เลยครับ สาวมาดูครับแม่แกก็มีลูกอีลุงตุงเต็งแกมาเรื่อยๆครับทางด้านของเจ้าเมอร์ดัสครับ นักชกจากอิหร่านครับ เรียกว่าตัวใหญ่ยักษ์พอสมควรครับดูครับเอา สาวไปบังดูเอานำเข้าไปนี่ ศอกท้องศอกจิ้มศอกปักเอา ประกาศแยกแล้วไอ้ทิศเอ้ย บ่ฟังฟ้าฟังไฟได้นำยังเดียวว่าเท่าไปเผานี่เอาย่องไปไอ้ทิศเอ้ยสับจังๆเต้ยเข้าไปย่องเข้าไปถือว่าถือเฮ็ดไปรวดเอามันไปตัวนี่ซึบ มาบังดูเอา เป็นจังไหนดูนี่ <laughs> โดนบ้างไม่โดนบ้างครับแต่เหมือนจะหน้าแหกครับมีเลือดครับ โอ้โหพยายามจะสับศอกเข้าครับ แท้เจ้าของครับเลือดมาจังไหนเลยพี่น้องเบิ่งดูครับ สับไปเรื่อยครับเรียกว่าสับเป็นฟักลาบเลยครับ <laughs> โอ้โห แกมีความพยายามสูงครับ แต่นี่ฮะ สุยหน้าสุยหลังซับไปเรื่อยครับโอ้ย ขณะที่แบ็คแฮมพอโดนบ่อยๆก็ชักเริ่มเลี้ยวแรงหมดเหมือนกันครับ นี่ฮะ เห็นดูครับสับสับอีกที หากน้ำมาเป็นอีหลีพี่น้องครับนี่ครับครบยกไปแล้วครับ ทั้งคู่ครับต่างมีสปิริตดีเยี่ยมครับ สุดยอดเลยฮะ ก็คะแนนนี้เอกฉันท์ครับเป็นแบ็คแฮมสอบุญธรรมครับ นักชกลูกครึ่งไทยญี่ปุ่นครับเอาชนะคะแนนไปครับแฟนไว้ครับ ไปต่อกันที่รายการทัวร์นาเมนต์ครับรุ่น140 ปอนด์ครับ Final Four ครับเพชรธงชัยสอสมหมายครับนักชกแดนใต้จากสุราษฎร์ธานีครับ เจอกับอัลฟี่เพียสสอเดชพันธ์จากอังกฤษครับพิกัด140 ปอนด์ครับ รูปเกมก็ตามเดิมครับทางด้านของอัลฟี่เนี่ยนะครับเป็นฝ่ายเปิดเกมเดินครับ ตามสไตล์แกครับเอาแรงเข้าว่าเอาแรงเข้าบทเข้าเบียดครับ ขณะที่เพชรธงชัยเองก็คอยตั้งคอยขวางครับ คอยดักคอยโต้จังหวะสองวางแข้งขวาครับเข้าเต็มๆครับดูครับขยับขยับเข้ามาเพชรธงชัยตั้งแขนสับศอกขวามา จับจับบิดบิดกดกดยัดเข้าซ้ายครับ ถ้าใช้แรงนี่ก็เป็นทางด้านของอัลฟรีครับ แต่หลักเหลี่ยมนี่เป็นเพชรธงชัยครับคอยดักคอยตั้งแขนคอยขวางหน้า แค่เดินจริงครับอัลฟี่นี่แต่เดินแล้วมันทำอะไรไม่ได้ไม่ชัดเจนไม่เป็นชิ้นเป็นอันเนี่ยแหละฮะ พอเข้ามาโดนการไล่แขนการขวางหน้าแกก็ไล่แขนไม่เป็นครับ นี่ฮะเอาเรียกว่าไล่แขนไม่สู้เลยครับพอเข้ามาในเนี่ยฮะ พยายามจะนี่ครับโดนปัดกรรมการเตือนว่าผิดกติกาปัดไม่ได้ครับ หัวใจสอบผ่านครับอัลฟี่แต่เรื่องของฝีมือเรื่องของ ความเก่าเนี่ยยังเป็นรองให้ธงชัยอยู่พอสมควรครับ แต่เรื่องพละกำลังหัวจิตหัวใจแกสอบผ่านครับ และคู่นี้ครับผู้ชนะเนี่ยไปยืนรอนะฮะ เข้าชิง3 ล้านบาทครับในรายการ RWS Tournament ปี 2024 ครับ รุ่นพิกัดน้ำหนัก 140 ปอนด์ครับครบยกไปแล้วเนี่ยเจ้าตัวก็ ไม่พอใจครับ ก็จะทำนองว่าหนีเยอะจนเกินไปครับ ออกอาการแบบเซ็งๆฮะทางด้านของอัลฟี่ครับนี่ครับ แกไม่พอใจครับ คะแนนนี้เอกฉันท์ครับเป็นทางด้านของเจ้าเพชรธงชัยส.สมหมายครับนักชกจากสุราษฎร์ครับเอาชนะคะแนนไปเอกฉันท์3เสียงครับไปรอผู้ชนะนะฮะ ระหว่างคู่นี้เลยครับต่อไปนี้เลยครับเพื่อที่จะเป็นคู่ชิงครับ ดามพรัญชัยจากพัทลุงครับเจอกับขุนหาญเล็กสิงห์มาวินจากสตูลครับพิกัด140 ปอนด์ครับ ใครชนะเข้าไปชิง3 ล้านบาทครับเจอกับเพชรธงชัยครับ มาดูฮะวันนี้ดามก็เป็นอีกหนึ่งตัวเต็งครับ จะต่อยคล้ายๆกันกับคู่ที่แล้วเลยครับ ขุนหาญเล็กนี่จะสไตล์คล้ายๆกับอัลฟี่ครับเอาแรงเข้าว่านะครับ ขณะที่ดามนี่ต่อยเชิงคล้ายๆกันกับเพชรธงชัยนะครับ ดูครับวางแข้งซ้ายดูครับช่วงต้นนี่มีสุดไปครับทางด้านของขุนหาญเล็กครับ พยายามจะเดินครับ แต่ดูแล้วว่าจังหวะ นี่ดูเป็นรองครับแล้วก็ การแม่นยำในการออกอาวุธเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นรองเหมือนกันครับ เดินจริงขยันจริงครับแต่เดินแล้วทำไม่ได้ต่อยก็ไม่เข้าเป้าครับวางแข้งซ้ายครับ โอ้ดูครับจังหวะดีกว่าครับหลักเหลี่ยมกินเหลี่ยมตัว แกค่อยๆแทะค่อยๆเล็มไปเรื่อยๆครับจนสุดท้ายครับ ขุนหาญเล็กท้อไปเองซะอย่างนั้นเลยครับนี่ฮะโอ้โดนแข้งซ้ายโดนซ้ายอีกทีครับแม่ ซ้ายระเบิดเถิดเทิงเลยครับซ้ายจากใต้พัทลุงครับ เรียกว่าเป็น derby fight ชายแดนใต้ครับ สตูลกับพัทลุงครับ นี่ฮะช่วงท้ายๆปลายๆแล้วครับก็ ยอมแล้วครับแบบนี้ฮะขุนหาญเล็กครับสารภาพครับ เป็นทางด้านของเจ้าดามพรัญชัยครับนักชกจากจังหวัดสตูลครับ เอาชนะคะแนนไปเอกฉันท์3เสียงนะครับ แล้วก็เข้าไปชิง3 ล้านบาทครับกับเจ้าเพชรธงชัยครับเดี๋ยวมีรูป face off นะฮะที่เผชิญหน้ากันกับเจ้าเพชรธงชัยครับ จะเป็นคู่ชิงมวยรอบทัวร์นาเมนต์นะครับ140 ปอนด์ครับอะฮะ มีรูปภาพ เดี๋ยวรอสักครู่ครับ เป็นรูปที่ยืนเผชิญหน้ากับเจ้าเพชรธงชัยครับ นี่ฮะ เรียกว่าปัดหัวตัวเท่าเลยครับรูปร่างสูงยาวเช่นเดียวกันครับ จะชิง3 ล้านบาทครับรุ่น140 ปอนด์ครับวันเสาร์ที่7 ธันวาคมครับคู่นี้ฮะเจอกันแน่นอนครับ ในศึก RWS ครับนี่ก็เป็นผลการแข่งขันครับ ศึก RWS กับวันเสาร์ที่ 26 ตุลาคมนะครับช่วงท้ายขอบคุณทุกการรับชมครับ ผมบีมรีพอร์ตรายงานผลครับชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ดูมวยไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับแฟนมวยครับเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ